สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาปลูกมะเขือช่อกัน มะเขือช่อเป็นยังไงหลายคน คงไม่รู้จัก รู้จักมะเขือช่อ มะเขือเปรี้ยว เหมือนกันครับ แต่คนละชื่อ แต่บางคนก็ไม่ค่อยรู้ก็ไม่รู้จัก เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามะเขือช่อผมจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
นี่แหละครับมะเขือช่อหรือมะเขือเปรี้ยวที่หลายหลายคนเรียก ผมก็นำลูกอย่างนี้แหละครับ ลูกสดมาบีบ บีบบางลูกผมก็ไม่ได้บีบ มันก็ไม่แตก ดินที่ผมเตรียมไว้นะมีเป็นสูตรนะครับ มีไส้เดือนด้วย ดินเนี่ยผมมีน้ำซาวข้าว อี เอ็ม แล้วก็เปลือกไข่ด้วยครับ ที่ผมปรุงไว้สองวันได้แหละ ผมว่าจะรอให้เขาโตอีกหน่อยก็เลยทำวันนี้ดีกว่านะครับ ได้ยี่สิบถุงนี่มะเขือช่อที่ผมไปขุดมานะครับ ก็ปลูกทีละต้น เหมือนเราปลูกพวกผักทั่วไปแล้วครับ เหมือนกัดพวกผักกาดหอมหรือผักอะไรเนี่ย แต่นี้ผมมาเพาะในถุงเลยนะครับ ปลูกง่ายๆครับ ไม่ได้ยากอะไร แล้วก็ปลูกเหมือนพวกผักกาดหอม เอาไม้จิ้มรูไปก่อน แล้วก็ตามด้วยต้นแทงเข้าไป นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ถุงที่ผมเตรียมมานี่ประมาณยี่สิบถุง ยี่สิบถุงพอดี ยี่สิบต้น เหลืออีกเยอะนะครับ เหลืออีกประมาณ ยี่สิบสามสิบกว่าต้นนี่แหละ ผมเอาขึ้นมาไม่หมด เพราะยี่สิบต้นนี้ก็ไม่รู้จะไปปลูกที่ไหนแล้ว ถ้าไกลอยู่ใกล้แวะมาเอาได้นะครับ อันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งพริก ทั้งมะเขือช่อ ทั้งมะระจีนนี่ผมเพาะไว้นี่เต็มไปหมดเลย ไม่มีที่จะปลูกแล้วครับ นี่เป็นเสร็จอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็รดน้ำ
อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะครับ หรือสีดาที่ผมปลูกไว้ด้วยลูก ลูกสด ลูกสุกนี่แหละครับ ไม่ได้ปลูกเมล็ดนะครับ มาหว่านแป๊บเดียวก็เกิดแล้ว ตัวนี้พ่อได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว พ่ออยู่ลูกเดียว ได้หลายต้นเลย เดี๋ยวก็จะเอาลงหลุมแล้วครับ เดี๋ยวรอให้เขาโตหน่อยนึงได้เอาลงหลุมแล้ว
ฝากติดตามด้วยนะครับว่ามะเขือช่อหรือพริก แล้วก็มะระจีนที่ผมปลูกไว้นะมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอดูกันด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วย ขอบคุณครับ